จากกรณีสองสามีภรรยาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองว่าลูกสาววัย 11 ปีหรือน้องพิมพ์เรียนอยู่ชั้นป.5 ซึ่งเป็นเด็กปากแหว่งเพดานโหว่พูดไม่ชัดได้หายตัวไปในชุดนักเรียนในตอนเย็นของวันที่ 20 มิถุนายน 2560 ก่อนจะพบศพน้องพิมพ์ถูกซุกอำพรางในป่ารกร้างใกล้แคมป์คนงานแถวนิคมอุตสาหกรรมเหมราชอำเภอปลวกแดงภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบเค้นชายผู้ต้องสงสัยจนไปพบศพน้องพิมพ์ทั้งนี้ก่อนจะพบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายสืบสภ.ปลวกแดงได้ตรวจกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าหน้าโรงงาน LG พบว่ามีชายต้องสงสัยได้ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิสมาร์ท110 สีดำแดงทะเบียนปปขไข่ททง12กไก่ททหารมีเด็กนักเรียนหญิงนั่งซ้อนท้ายผ่านไปซึ่งน่าจะเป็นเด็กหญิงที่หายตัวไปจึงนำภาพดังกล่าวไปให้บิดาและมารดาของเด็กหญิงซึ่งทั้งสองดูแล้วบอกว่าชายคนดังกล่าวคือนายวิชัยโชติเสนาอายุ 57 ปีอยู่บ้านเลขที่ 163/1 หมู่ 1 ตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองทำงานเป็นช่างก่อสร้างอยู่ที่เดียวกันกับบิดาของน้องพิมพ์ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านก็พบรถจักรยานยนต์คันที่เด็กซ้อนท้ายและหายไปเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรปลวกแดงจากการสอบสวนผู้ต้องหาคือนายวิชัยโชติเสนาให้การรับสารภาพว่าพบเด็กหญิงศศิพิมพ์แซ่ลิมอายุ 11 ปีลูกสาวของเพื่อนเมื่อช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 20 มิถุนายน 2560 ตอนที่โรงเรียนเลิกเรียนแล้วเด็กมายืนที่หน้าโรงเรียนคลองกร่ำอำเภอปลวกแดงเมื่อเจอตนเองก็บอกว่าอยากจะไปหาพ่อซึ่งเด็กรู้จักเพราะเคยร่วมทำงานกับพ่อของเด็กจึงให้เด็กขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปโดยระหว่างทางเด็กได้พลัดตกรถจักรยานยนต์จนคอหักเสียชีวิตด้วยกลัวความผิดจึงรีบนำตัวเด็กไปทิ้งในสระน้ำทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ให้กู้ภัยปลวกแดงที่เป็นนักประดาน้ำลงไปงมในสระน้ำซึ่งไม่ห่างจากโรงเรียนมากนักแต่ก็ไม่พบศพจนทางตำรวจต้องเค้นสอบเครียดจึงได้ให้การรับสารภาพว่าเอาศพไปหมกในป่าหลังแพลนก่อสร้างบริษัทชิโนไทยตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงซึ่งห่างจากสระน้ำประมาณ 5 กิโลเมตรและได้ถอดเสื้อเด็กออกเพราะกลัวคนจำเด็กได้ก่อนจะนำศพไปอำพรางในพื้นที่ติดต่อตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาและยืนยันว่าไม่ได้มีการข่มขืนเด็กแต่ประการใด แต่ทางตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากต้องรอผลการชันสูตรจากทางนิติเวชก่อนหลังจากนั้นพันตำรวจเอกสมฤกษ์คำชูผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงจึงประสานกู้ภัยปลวกแดงและกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงจุดบ่อวินและจุดมาปูนำกำลังตำรวจมาร่วมตรวจสอบพบศพเด็กนั้นถูกทิ้งอยู่ในป่าในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงซึ่งเป็นช่วงรอยติดต่อกับอำเภอศรีราชาหลังจากพบศพจึงนำศพส่งโรงพยาบาลปลวกแดงเพื่อให้แพทย์ชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นก่อนที่จะนำศพส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนนายวิชัยเพิ่มเติมโดยเปิดเพลงธรณีกันแสงคลอไปด้วยนายวิชัยจึงรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับลูกสาวซึ่งเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่ลูกสาวได้กลับไปก่อนแล้วเมื่อเห็นเด็กหญิงศศิพิมพ์เดินออกมาจึงชักชวนให้ขึ้นรถจักรยานยนต์โดยหลอกว่าจะพาไปส่งเมื่อถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นพงหญ้าจึงจอดรถจักรยานยนต์และพยายามจะข่มขืนเด็กแต่เด็กไม่ยินยอมจึงทำร้ายจนเสียชีวิตโดยที่ยังไม่ได้ข่มขืน 10 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายน 2560 พลตำรวจตรีไตรศูนย์เนียมทรัพย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมฤกษ์คำชูผู้กำกับการสภ.ปลวกแดงและกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบนำตัวนายวิชัย โชติเสนาอายุ 57 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดระยองที่จจาน 302/2560 ลงวันที่ 22 มิถุนายน 2560 มาแถลงข่าวที่หน้าสภ.ปลวกแดงโดยผู้ต้องหาสวมหมวกไหมพรมและสวมแว่นตาดำปิดบังใบหน้ามิดชิดท่ามกลางการคุ้มกันแน่นหนาพลตำรวจตรีไตรศูนย์กล่าวว่าต้องขอชื่นชมการทำงานของตำรวจสภ.ปลวกแดงจับกุมตัวคนร้ายได้รวดเร็วถือเป็นภัยสังคมที่รุนแรงนายวิชัยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเจอเด็กที่หน้าโรงเรียนเพราะรู้จักกับเด็กอยู่แล้วและเป็นเด็กที่พูดจาไพเราะเรียกลุงจ้าลุงจ๋าทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นจึงออกอุบายหลอกเด็กว่าจะพาไปหาพ่อและให้นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกจากโรงเรียนระหว่างทางเด็กยังเรียกตนด้วยความฉอเลาะยิ่งกระตุ้นความต้องการมากขึ้นขี่รถตระเวนไปเรื่อยๆเพื่อหาที่เปลี่ยวลงมือข่มขืนกระทั่งมาเจอจุดปลอดคนเป็นไร่มันสำปะหลังจึงดึงตัวเด็กลงจากรถแล้วจับกดลงกับพื้นปรากฏว่าเด็กดิ้นและร้องเสียงดังประกอบกับอวัยวะเพศของตัวเองไม่แข็งตัวทำให้โมโหบีบคอเด็กอย่างแรงและใช้นิ้วมือล่วงละเมิดทางเพศพร้อมช่วยตัวเองจนสำเร็จความใคร่หนึ่งครั้งแต่เด็กยังดิ้นไม่หยุดเลยอุ้มตัวไปโยนทิ้งที่ลำรางและจับกดน้ำจนแน่นิ่งไปจากนั้นนำเสื้อผ้าเด็กใส่กระเป๋านักเรียนโยนลงน้ำไปด้วยกันก่อนขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังถูกตำรวจรวบตัวมาสอบสวนอย่างหนักจำต้องยอมรับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐานจากนั้นกำลังตำรวจกว่า50นายคุมตัวนายวิชัย โชติเสนาผู้ต้องหาฆ่าน้องพิมพ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดแรกที่โรงเรียนที่เด็กเรียนอยู่ปรากฏว่ามีชาวบ้านหลายร้อยคนมามุงดูโฉมหน้าฆาตกรหื่นรายนี้พร้อมตะโกนด่าสาปแช่งด่าทอและพยายามบุกเข้าประชาทัณฑ์ทำให้ตำรวจต้องคุ้มกันอย่างแน่นหนาจุดต่อมาเป็นไร่มันสำปะหลังเปลี่ยวไม่มีบ้านคนในบริเวณใกล้เคียงอยู่ห่างจากโรงเรียนจุดแรกประมาณ15กิโลเมตรแต่ยังมีชาวบ้านมายืนรอสองข้างทางเพื่อดูหน้าฆาตกรกันแน่นขนาดในจุดนี้ผู้ต้องหาลงมือกระทำชำเราข่มขืนและบีบคอเหยื่อจากนั้นอุ้มร่างไปโยนทิ้งในลำรางที่มีน้ำลึกประมาณ50เซนติเมตรพร้อมจับกดน้ำจนเสียชีวิตก่อนทิ้งกระเป๋าหนังสือและเสื้อผ้าเด็กลงไปในน้ำด้วยหลังทำแผนเสร็จตำรวจรีบพาตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกลับมาควบคุมตัวที่สภ.ปลวกแดงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายบ่ายวันเดียวกันที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจพ่อและแม่เดินทางมารับศพน้องพิมพ์บุตรสาวด้วยบรรยากาศโศกเศร้าพ่อน้องพิมพ์กล่าวว่าครอบครัวยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนผู้ที่ลงมือก่อเหตุเป็นเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งรู้จักกันแค่2 เดือนในแคมป์คนงานก่อสร้างเท่าที่ทราบก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาเคยไปรับบุตรสาวตนมาแล้ว2 ครั้งโดยที่ตนและครอบครัวไม่รู้เรื่องมาก่อนสำหรับนิสัยส่วนตัวของลูกสาวเป็นคนอัธยาศัยดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายคนร้ายอาจจะใช้โอกาสนี้เข้าใกล้ลูกสาวและลงมือก่อเหตุทางด้านแม่น้องพิมพ์เผยทั้งน้ำตาว่าปกติลูกสาวจะกลับมาถึงบ้านตรงเวลาไม่เกิน 17 นาฬิกาแต่วันเกิดเหตุตนนั่งรอจนถึง 19 นาฬิกาก็ไม่พบวี่แววของลูกสาวจึงตัดสินใจพากันไปแจ้งความแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความตนและสามีพร้อมครอบครัวพากันออกตามหาทั้งคืนแต่ไม่พบกระทั่งมาทราบว่าลูกสาวกลายเป็นศพอย่างไรก็ตามหากเจอหน้าผู้ต้องหาอยากจะถามว่าทำไมถึงมาทำกับครอบครัวของตนและอยากจะตบหน้าสักหนึ่งครั้งทั้งนี้อยากให้มีบทลงโทษประหารชีวิตกับผู้กระทำความผิดหรือผู้ก่อเหตุในลักษณะนี้พ่อของน้องพิมพ์กล่าวเพิ่มเติมว่าแพทย์ระบุผลการชันสูตรศพในเบื้องต้นว่าบุตรสาวเสียชีวิตจากการจมน้ำทำให้ขาดอากาศหายใจแต่ยังระบุไม่ได้ว่าเกิดจากการจับกดน้ำหรือโยนลงน้ำเนื่องจากพบน้ำอยู่ในหลอดลมและมีดินโคลนภายในปอดและกระเพาะอาหารส่วนร่องรอยการกระทำชำเรานั้นแพทย์ยังไม่ระบุเพราะศพมีสภาพเน่าเปื่อยแพทย์ได้เก็บตัวอย่างและชิ้นเนื้อส่งตรวจในห้องปฏิบัติการคาดว่าจะทราบผลภายใน 1-2 วันสำหรับผลพิสูจน์การเสียชีวิตที่แท้จริงจะต้องรอแพทย์สรุปอย่างละเอียดอีกครั้งใช้เวลาประมาณ 40 วันเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา 4 ข้อหาหนักถือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาลอบฝังซ่อนเร้นอำพรางศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่ออนาจารพาเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเพื่ออนาจาร